สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับหัวข้อในเช้าวันนี้นะครับก็คือเรื่องของชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลง นะครับซึ่งเราสรุปได้บทเรียนต่างๆจากพระธรรม2เล่มนี้ครับคือ1พงศาวดารและ2พงศาวดารอาจจะมีบางท่านในท่ามกลางเรายังไม่เคยอ่านพระธรรม2เล่มนี้นะครับ ในเช้าวันนี้จึงขอถือโอกาสที่จะทบทวนสำหรับพี่น้องที่เคยอ่านไปแล้วนะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องของบทเรียนต่างๆที่เราจะได้ยินได้ฟังในวันนี้นะครับ ในขณะที่พระคัมภีร์ได้ ให้คำสัญญาว่าคนที่ติดตามพระเจ้านะครับในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่13นะครับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่13เนี่ยเป็นคำสัญญาจากพระเจ้าที่มีมาถึงชีวิตของลูกของพระองค์นะครับประชากรของพระเจ้าอิสราเอลในสมัยโบราณ ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้และระวังที่จะทำตามพระยาเวห์ ทำตามพระยาเวห์จะทรงทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางทำให้สูงขึ้นเท่านั้นไม่ใช่ให้ต่ำลง และหลักฐานพิสูจน์ความจริงข้อนี้ก็คือชนชาติอิสราเอล นะครับการที่ชนชาติอิสราเอลเขาดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าขณะที่กษัตริย์ที่เป็นผู้นำที่ดี ชนชาติอิสราเอลนั้นได้รับการยกชูจากพระเจ้าและพระพรเยอะแยะมากมายเขาจะเป็นผู้นำเขาจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางและนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สัญญาไว้ ถ้าเรากลับมาดูชีวิตของพวกเรานะครับ ชีวิตของเราเนี่ยแม้ว่าจะมีขึ้นขึ้นลงลง นะครับแต่ slope เป็นบวกครับ เหมือนกับราคาน้ำมันณเวลานี้นะครับมันมีขึ้นมีลงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันขาขึ้นนะครับเหมือนกับหุ้นบางตัวนะครับก็ยังขาขึ้นอยู่ นั่นคือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความจริงในชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนในฐานะลูกของพระเจ้า พี่น้องครับทำไมชีวิตของเรามีขึ้นขึ้นลงลงแต่มันยังติดบวกอยู่มันยัง slope เป็นบวกอยู่เพราะอะไร ประการแรกครับเพื่อเป็นการถวายเกียรติพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นมากขึ้นเป็นพรกับคนอื่นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าประการที่สองก็คือเพื่อชีวิตของเราจะรับพระพรและไม่เพียงแต่ชีวิตของเราจะรับพระพรเท่านั้นนะครับครอบครัวของเราก็จะรับพระพรและสังคมของเราก็จะรับพระพรด้วย นะในพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับ โซโลมอนลูกของเราเจ้าจงรู้จักพระเจ้าของพ่อและจงปฏิบัติพระองค์ด้วยความเต็มใจและด้วยใจยินดี ลูกของพ่อคำว่าพ่อนี้คือหมายถึงกษัตริย์ดาวิดนะครับกษัตริย์ดาวิดนี่กำลังเขียนพระคัมภีร์ข้อนี้ใน1พงศาวดารบท28นะครับกำลังบอกกับลูกชายของเขาคือโซโลมอนว่าให้เขาเนี่ยรู้จักพระเจ้าและปฏิบัติพระองค์ ด้วยความเต็มใจและด้วยใจยินดีเพราะว่าพระเจ้านั้นทอดพระเนตรที่จิตใจพระเจ้าทอดพระเนตรตรวจสอบเข้าไปจิตใจของมนุษย์ พระเจ้าเข้าใจแผนงานความคิดทั้งหลายของพวกเราและถ้าเราแสวงหาพระเจ้า เราจะพบกับพระองค์ถ้าเราทอดทิ้งพระองค์ พระองค์จะทอดทิ้งเจ้าตลอดไปนี่คือสิ่งที่เป็นความจริงที่พระคัมภีร์ได้กล่าวผ่านทางคำกำชับของกษัตริย์ดาวิดที่กำลังกำชับลูกรักของตัวเองที่มาเป็นพระเจ้าแผ่นดินพระราชาองค์ต่อไปจากพระองค์ท่าน ฉะนั้น ถ้าหากว่าใครคนใดคนหนึ่งเขากำลังเสียชีวิต นะครับคำสุดท้ายของเขา มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากคำกำชับของเขาก่อนที่เขาจะสิ้นลมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากและนี่คือคำกำชับของกษัตริย์ดาวิดก่อนที่พระองค์ท่านจะสิ้นลมและกำชับใครครับลูกรักของท่านคือกษัตริย์โซโลมอน พี่น้องครับในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาดู1และ2พงศาวดารว่าพระคัมภีร์ทั้งสองเล่มนี้นะครับนำเสนอเรื่องราวโดยละเอียดในชีวิตของ ประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอลและที่สำคัญที่สุดก็คือผู้นำอิสราเอลซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งหลาย เราเรียนรู้มาแล้วครับว่ากษัตริย์หลังจากกษัตริย์โซโลมอนนั้นดินแดนอิสราเอลนั้นแบ่งเป็นสองภาคนะครับภาคเหนือหรือฝ่ายเหนือนั้นเรียกว่าอิสราเอล ฝ่ายใต้นั้นเรียกว่ายูดาห์ อิสราเอลนะครับมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเอฟราอิมเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ ผู้พยากรณ์นะครับหรือประกาศกของพระเจ้าเนี่ยนะครับเราจะพบว่าเขาจะเรียกว่าเอฟราอิมเอ๋ยนั่นหมายความว่าอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับอิสราเอลภาคเหนือในอิสราเอลภาคใต้เขาจะเรียกว่ายูดาห์เอ๋ย อันนั้นคือสิ่งที่เราจะพบใน หนังสือพระธรรมของผู้พยากรณ์ ในวันนี้นะครับ เราจะเห็นถึงความสำคัญของการปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า เราเห็นว่าการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องเป็นยังไง และเราจะเห็นผลของการไม่ซื่อสัตย์นะครับพระธรรมหนึ่งพงศาวดารเนี่ยเริ่มต้นด้วยลำดับวงตระกูลสืบเชื้อสายจากอาดัมจนกระทั่งถึงกษัตริย์ดาวิด ทำไมมาจบที่ดาวิดครับเพราะว่าหนึ่งพงศาวดารเนี่ยได้บรรยายถึงชัยชนะได้บรรยายถึงการสถาปนากรุงเยรูซาเล็มครับในฐานะศูนย์กลางทางศาสนา และหลังจากดาวิดนะครับโซโลมอน นะครับก็จะไปถึงการแบ่งแยกนะครับการแบ่งแยก อาณาจักรเหนือจากใต้นั่นคือหนึ่งพงศาวดารและสองพงศาวดารครับสองพงศาวดารก็พูดถึงเรื่องของการทำลายพระวิหารและไปถึงการเนรเทศ นั่นหมายความว่าเขาสูญเสียอาณาจักรฝ่ายเหนือและในที่สุดเขาก็สูญเสียอาณาจักรฝ่ายใต้ ครับอาณาจักรฝ่ายเหนือนะครับโดนโจมตีจากมหาอาณาจักรอัสซีเรียอาณาจักรฝ่ายใต้เนี่ยโดนโจมตีจากจักรวรรดิ บาบิโลนนั่นคือสิ่งที่บันทึกอยู่ใน1และ2พงศาวดารพี่น้องครับผมเล่าให้ฟังโดยภาพรวมเพื่อที่เราจะได้เห็นว่า ระยะเวลาตั้งแต่1พงศาวดารนะครับมาจนตั้งถึงจบ1พงศาวดารและเริ่มต้น2พงศาวดารไปถึงจบนะครับก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราเห็นการทำลายพระวิหารการถูกเนรเทศ เมื่อในเช้าวันนี้ครับเราจะได้บทเรียน ในเรื่องของ1 2พงศาวดารอะไรบ้างนะครับประการแรกครับ เราเห็นถึงความสำคัญของความสัตย์ซื่อ ความสัตย์ซื่อนั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า faithful faithful ซึ่งมาจากคำว่า faith ซึ่งแปลว่าความศรัทธา คำว่า faith กับคำว่า faithful นะครับความศรัทธาเป็นคำนามนะครับ faithful เป็นคุณศัพท์ที่ขยายว่าคนคนนี้ มีศรัทธามีความเชื่อ แต่คำว่า faithful นั้นแปลได้อย่างว่าเป็นความสัตย์ซื่อเป็นความสัตย์จริง เราจะเห็นว่านักประวัติศาสตร์นะครับได้ย้ำเน้นคนที่เขียนพระคัมภีร์ได้ย้ำเน้นว่าความศรัทธานะครับมันไม่แตกต่างอะไรจากการความเชื่อ และความศรัทธาและความเชื่อที่เขามีอยู่นั้นนำมาซึ่งการเชื่อฟังและเราเรียกว่าเป็นความสัตย์ซื่อของคนนั้นที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้า ฉะนั้นประชากรอิสราเอลนะครับเขาจะต้องมี faith ก็คือมีความศรัทธาในพระเจ้าในการก็มี faithful ก็คือมีความสัตย์ซื่อ ในการถวายการรับใช้พระเจ้า ในการที่เขาจะรักษาความเชื่อและความสำคัญตรงนี้ครับคือเป็นความสำคัญที่มากยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะอะไรครับเพราะความสำคัญของความสัตย์ซื่อต่อบัญญัติของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าย้ำเน้นเสมอ การรักษาความศรัทธาในพระเจ้ารักษาบัญญัติของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าย้ำเน้นเสมอในชีวิตของพวกเรา ความสำเร็จและพระพรที่แท้จริงนั้นมาจากการจัดชีวิตของเราให้สอดคล้องกับหลักการของพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดชีวิตของเราให้สอดคล้องกับบทบัญญัติหลักการของพระเจ้าแล้วชีวิตของเรานั้นก็จะไม่ไปถึงความสำเร็จที่พระเจ้าตั้งไว้ ในเช้าวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะครับก็คือว่าเราต้องรู้จักจัดชีวิตของเราให้เป็นคนสัตย์ซื่อ เพื่อที่จะสอดคล้องกับหลักการของพระเจ้า และเมื่อเราสัตย์ซื่อรักษาความเชื่อมั่นศรัทธาในพระเจ้าแล้วชีวิตของเราก็จะได้รับความสำเร็จที่พระเจ้าเตรียมไว้และพระพรที่พระเจ้าเตรียมให้กับพวกเรา นั้นการที่เราอุทิศตนกับพระเจ้าในความสัตย์ซื่อในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการกระทำของเราในการดำเนินชีวิตของเราในการตัดสินใจของเราในแต่ละอย่าง ครับเจตนคติของเราเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับชีวิตที่จะรุ่งเรืองและมีความหมายต่อไป ประการที่2ครับบทเรียนในวันนี้ พลังของการนมัสการและการอธิษฐาน เราจะเห็นนะครับว่า ในพระธรรม1 2พงศาวดารที่เราอ่านไปแล้วหลายครั้งมีแต่ชื่อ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 นะครับ แต่สิ่งที่เขาไฮไลท์สำคัญก็คือว่าเวลาที่นมัสการพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลที่เขาหันกลับมานมัสการพระเจ้าเมื่อไหร่พระเจ้าประทานพระพร และมีพลังเกิดขึ้นในชนชาติของเขาเขาสามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้เขาสามารถที่จะนำชนชาติเขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้และด้วยเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นว่าการนมัสการพระเจ้ามีความสำคัญมากเป็นส่วนสำคัญมากในชีวิตของพวกเราเช่นเดียวกัน การนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแก่กิจวัตรที่เราทำทุกๆอาทิตย์หรือทุกๆวันแต่การนมัสการพระเจ้านั้นเป็นวิธีการแสดงความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าเป็นการแสดงความขอบคุณความกตัญญูการพึ่งพาพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง ซึ่งเราจะสัมผัสถึงพลังการนมัสการพระเจ้าและยิ่งกว่านั้นการอธิษฐาน พลังตรงนี้ครับจะเตือนเราว่าเราเองนั้นเป็นผู้ที่เราต้องพึ่งพาพระองค์ครับ เราต้องพึ่งพาพระองค์นะครับเราต้องพึ่งในพลังที่มาจากการนมัสการพระเจ้าเราต้องพึ่งในพลังที่มาจากการอธิษฐานพระเจ้าทุกๆวัน มันตรงนี้เองทำให้เรา ไม่เพียงแต่เป็นพิธีกรรมแต่ยังเป็นช่องทางที่เราเชื่อมต่อกับพระเจ้าส่วนตัวทุกๆวัน เราแสวงหาการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในทุกๆกรณีในทุกๆสถานการณ์ของชีวิต นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเน้นนะครับว่า เวลาที่เรานมัสการพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการนั้นเราจะได้รับพลัง เวลาที่เราอธิษฐานเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องนั้นเราจะได้รับพลังสะท้อนกลับมาในชีวิตของเราเพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟัง ประการที่3ครับบทเรียนในวันนี้ก็คือผลลัพธ์ของการไม่เชื่อฟัง พี่น้องแค่ดูภาพนะครับเราเห็นพระวิหารเนี่ยถูกทำลาย นะครับนี่คือผลของการไม่เชื่อฟัง พระเจ้าสร้างพระวิหารโดยผ่านทางโซโลมอนให้โซโลมอนนั้นทำพระวิหารหรือสร้างพระวิหารเนี่ยหรูหรามากนะครับโออาตการตามากเลย ข้างในนะครับเป็นทอง เป็นไม้สนที่มีค่านะครับมากกว่า 70% เป็นทองหมดเลยแต่เวลาที่เนบูคัดเนซาร์ซึ่งเป็นมหาอาณาจักรบาบิโลนเนี่ยนำกองทัพล้อมกรุงเยรูซาเล็มอยู่หลายเดือนในที่สุดก็โจมตีกรุงเยรูซาเล็มได้นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นคืออะไรครับเผาพระวิหารลอกเอาทองนะครับซึ่งอยู่เสาหารพระวิหารนะครับอยู่ที่แท่นบูชา เอาไปหมด นั่นคือสิ่งที่เขาทำลายพระวิหารและพระวิหารนี่เป็นศูนย์รวมของหัวใจชีวิตของคนอิสราเอล เขาไม่มีพระวิหารเขาอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เขาถูกทำลายไปแล้วนะครับ เขาจะกวาดต้อนคนอิสราเอลที่เก่งๆมีความสามารถกลับไปที่บาบิโลนเพื่อเป็นเชลย นะครับเอาไปชุบเลี้ยงนะครับสมองไหลออกนะแต่คนที่หลงเหลืออยู่ที่เยรูซาเล็มนั้นก็คือเป็นคนที่เป็นทาสนะครับเป็นคนชั้นต่ำที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลยถูกทิ้งไว้ เยรูซาเล็มจึงกลายเป็นสถานที่รกร้างและเป็นที่อยู่ของสุนัขป่าและ สิ่งที่สัตว์ต่างๆที่ ไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นเองนี่คือผลของการไม่เชื่อฟังแต่ก่อนหน้านี้พี่น้องครับพระเจ้าได้ทรง เตือนสติเขาได้ทรงนำเขาได้ให้เขาหันเห ออกจากทางที่ไม่ถูกต้องหันกลับมาหาพระเจ้าแต่พวกเขาไม่ยอมเชื่อฟัง นี่คือผลของการไม่ยอมเชื่อฟัง ทุกการไม่ยอมเชื่อฟังพี่น้องครับนำมาซึ่งการต้องจ่ายราคาเสมอ ทุกๆครั้งที่เราไม่เชื่อฟังจะนำมาซึ่งการจ่ายราคาเสมอจ่ายราคาคืออะไรครับเราต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อแลกกับการไม่เชื่อฟังครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องขัดขืนคำสั่งพระเจ้าอย่างตั้งใจนะครับ ขอโปรดจำไว้ว่า ทุกๆครั้งทุกๆการไม่เชื่อฟังนั้นจะนำมาซึ่งการจ่ายราคาเราจะสูญเสียเรา จะต้องรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้น ครับจบไปแล้วนะครับวันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพงหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาเช้าค่ำพันผวน ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัย สืบไปเป็นนิจนิรันดร์ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ แก่ข้าพระองค์ ฤดูเวลา ไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดารา ตะวัน จันทรภาวรปักษา ข้านาป่าไม้ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงรักเมตตา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ แก่ข้าพระองค์ พระเจ้าทรงยก โทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิต อยู่ไกลทรงช่วยแนะนำคำชูกำลัง ให้ข้าวันมีวันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะนับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีใหม่ใหม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ แก่ข้าพระองค์